สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิยะชัย ออคูณสวัสดิ์ แพทย์อายุรศาสตร์ทางเดินอาหารและตับประจำโรงพยาบาลปิยเวช เชื้อ H. Pylori คือเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่สามารถอาศัยอยู่ในกระเพาะได้เป็นระยะเวลานาน ความพิเศษของเชื้อตัวนี้คือมันสามารถหลั่งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อ ยูรีเอส สามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะรอบๆตัวให้เป็นด่างได้ สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะเป็นกรดของกระเพาะ เป็นระยะเวลานานทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบ แผลในกระเพาะอาหารหรือแม้แต่มะเร็งกระเพาะได้ การติดเชื้อ H. Pylori เนี่ยคนไข้บางส่วนเนี่ยจะไม่มีอาการผิดปกติเลย แต่ในคนไข้ที่มีอาการผิดปกติเนี่ยอาการจะลักษณะเหมือนโรคกระเพาะอาหารธรรมดา เช่น มีอาการจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ แสบร้อนท้อง เรอบ่อย อาหารไม่ย่อย ในรายที่มีอาการเป็นเยอะเนี่ยจะมีอาการลักษณะคล้ายเหมือนแผลในกระเพาะหรือมีเลือดออก เช่นถ่ายอุจจาระสีดำ อาเจียนเป็นเลือด หรือมีอาการของอาการของโรคมะเร็งกระเพาะ เช่นน้ำหนักลด ปวดท้องเรื้อรัง การตรวจหาเชื้อ H. Pylori เนี่ยหลักๆมีอยู่ สี่ วิธีครับ วิธีที่หนึ่งเนี่ยเป็นวิธีมาตรฐาน ก็คือการส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อแล้วก็ตรวจหาเชื้อ H. Pylori ครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างมีราคาค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับ ข้อสองครับ วิธีการเป่าลมหายใจหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Urea Breath Test ครับ วิธีการนี้เนี่ยค่อนข้างง่าย สะดวกรวดเร็ว ผลเชื่อถือได้ครับ หลักการคือให้คนไข้เนี่ยทานยาที่มีส่วนประกอบของคาร์บอนไดออกไซด์ หลังจากนั้นเนี่ยตรวจวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาของยากับตัวเชื้อ H. Pylori ในกระเพาะ วัดออกมาเป็นปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าระดับคาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้น ถือว่าคนไข้มีเชื้อ H. Pylori อยู่ในกระเพาะครับ วิธีที่สามครับ เป็นวิธีการตรวจอุจจาระครับ วิธีการนี้เนี่ยต้องเก็บอุจจาระภายใน สี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจหาซากของเชื้อแบคทีเรีย H. Pylori หรือการตรวจโปรตีนของเชื้อ H. Pylori วิธีการเก็บอุจจาระเนี่ยอาจจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยน่าเชื่อถือเช่นกันครับ สี่ วิธีการตรวจหาเชื้อ H. Pylori โดยการเจาะเลือด วิธีการนี้เป็นการตรวจหาแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันต่อเชื้อ H. Pylori ไม่ใช่การตรวจหาตัวแอนติเจนหรือตัวเชื้อ H. Pylori โดยตรงครับ กลุ่มเสี่ยงของผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อ H. Pylori เนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆครับ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่มีอาการ คนไข้ที่มีอาการลักษณะเหมือนโรคกระเพาะเรื้อรัง ก็คือมีจุกแน่นเสียดท้อง แสบร้อนท้อง อาหารไม่ย่อย ในคนไข้ที่เป็นเป็นหายหายหรือทานยาแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นชั่วคราวแล้วกลับมาเป็นใหม่ กลุ่มพวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ H.pylori ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มคนไข้ที่ไม่มีอาการ ก็จะได้แก่กลุ่มคนไข้ที่ทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อ H.pylori เข้าไปในกระเพาะ ได้แก่อาหารที่เป็นพวกกลุ่มสุกๆดิบๆ ผักสด ผลไม้สด น้ำไม่สะอาด หรือการทานอาหารที่ร่วมกับผู้ป่วยที่มีเตียงติดเชื้อ H.pylori โดยไม่ใช้ช้อนกลางครับ ดังนั้นแล้วในคนไข้ที่มีอาการ หรือเป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยง ควรหาโอกาสมาตรวจหาเชื้อ H.pylori เพื่อป้องกันการเกิดกระเพาะอักเสบ อาแผลในกระเพาะหรือมะเร็งกระเพาะครับ